สวัสดีครับ
สบายด
พ่อใหีญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดเด้อ
แตงโมสาวบ่ยา
แตงโมสาวสยะมากินมากินข้าวน้ำกันครับ เมื่อเราพร้อมแล้วก็กินอุดร
กินอุดร กินอุดรกับวีวันอยู่เลยพี่น้อง
โอ้เพิ่นวางแผนไว้เนี่ย
เออ
สมพ่อเพิ่นมีคำกวนไว้แล้วเพิ่นจึงบอกว่าให้เว้าจังซั่น
กินอุดร
กินอุดร กินอุดรแล้วบ่มีบอลอยู่
เอากินเลยแต่ละกินเลยเถอะนะเนี่ย
กินเลย
กินเลยสิว่ามีหม่องเที่ยวเด้สิว่าอีกเนาะ
แม่นเอามากินอะไรเนี่ย
มาครับพี่น้องมา
บ่
จวดจวดน้ำกัน อาหาร อาหารจานเดียว
อาหารจานเดียวก็อิ่มได้เด้ แซ่บบ่
อาหารจานเดียว เมนูเดียว
ถามเด้ออันนี้เมนูหยัง
ชื่อว่า
เมนูเมนูขวดใส่หม้อ
สมปูสมปุ๋ย
เมนูส้มปูส้มปุ๋ย
ได้ยัง ได้ยังกับวานลงวานลงนะครับ อ้อมกับบ่แมนต้มกับบ่แมนอุกับบ่แมน
เป็นมีหยังใส่เบิดแม่นบ่
แม่น แซ่บเด้ สูตรของเราเองบ่รู้ว่าสูตรหยังเนาะ รู้แต่ว่ากินได้
เป็นต้ม ต้มเนื้อเนื้อเนื้อต้มนะครับ ใบเลือกก็ส่วนใส่ส่วน ขนๆแล้วก็ เอ็นมันนะครับ
อืม กินบักเผ็ด
อันนี้กินเพื่อเราเพชรจวดจวดกันนะ
อืม
แจงว่างกันครับพี่น้อง
เรียกว่า
แจงว่าง ถ้าก็บอกอยากให้แก้ไรมันเลยหรอก พอกินเขาแล้วจะอาบน้ำนอนหน่อยนึง
นอนน้อยหนึ่ง
ไปนอนหน่อยนึงแล้วก็ต้องลุกมาเฮ็ดงาน เป็นไงกรรมการตัดสิน
แซ่บอยู่
ใส่ได้เห็นว่า
แม่น
โอเค เป็นไง
อืม
ลาเพื่อนวายายันในการที่จะทดลอง
อืม
เดี๋ยวมันก็เป็นสูตรของเราเอง
แม่น
ต้มชิ้นเช้าเล่าว่าแต่เนาะ
อืม
อันเมื่อขึ้นไปเอาต้มต้มแบบเนี้ย ต้มชิ้นสูตรสาวเล่า เพราะมันบ่ต้องว่าสูตรสาวเล่าหรอกต้มต้มชิ้นมิ้นตา
บ่มีตาเฮ็ดผู้เดียว
<laughs>
บ่เผ็ดคือบ่เผ็ดจังหน่อย
แต่ว่าต้มชิ้น
ฮะ
บ่เผ็ดคือบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
ต้มชิ้นเตาเล่าฮะนั่งเจียวเพิ่นโอ้ข่อยบ่ได้ต้มจังซี่เด้อว่าที่หาเจ้าว่า มันกว้างโพดเนาะว่าต้มชิ้นมิ้นตาดีกว่า
ปลาโถแซ่บครับพี่น้อง แม่โทรมา
เพื่อนแม่กินข้าวไง
บ่แม่น บ่แม่นแม่ดอก
อืม
แม่นหยัง
โอ้ต้มม่วงมันแซ่บ
อืม มันมันเนาะ กินข้าว กินข้าว อันกับเสียงฝน
จั่งใดน้อมื้ออื่นเราสิไปธุระได้สะดวกบ่ล่ะ
อืม
คือฝนตกแท้
ไปเพื่อนก็บ่ไป
เนาะ
อืม
มันมันอยู่ที่ฟ้าฝนเนาะ
อืม
คักอยู่ครับพี่น้อง ออมบ่เคยบ่บ่เคยออมเคยแกงจักสิเอิ้นออมคือแกง ต้มมินตาต้มสูตรมินตา
สูตรของเจ้าของเองเนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็จนว่ากินกับข้าว คุยกินกับข้าวได้รสนะครับ บ่ต้องจ้ำแจ่วบ่ต้องหยัง
อืม
บักพริกมันอ่อนบ่หือคือจั่งบ่มีรสเผ็ดจักหน่อย
บ่เผ็ดเนาะ
อ้อบ่บ่เผ็ดบ่เผ็ด
อืม
บักพริกแบบนี้ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยว
อืม เขาต้มไว้บักโดน อืม
อืม นี่ตัวนี้มันแซ่บเนี่ยเนี่ยเอ็นแก้วเอ็นแก้วเอาช้อนตักเอา
ต้อง ต้องได้เอาช้อน
มันบ่แม่นอ่อมหรอกมันเป็นไปฝ่ายแกงก็ได้
มันบ่ได้มีน้ำหลายเดะอันนี้ก็
กินละบาย
ยัง
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่หลังหลังไลฟ์สดเนาะ เมื่อคืนนี่ไลฟ์สดอยู่ทางอ่าช่องของ มินตา นะครับ ก็เตรียมตัวที่จะ ให้เพิ่นลงโปรแกรมให้นะครับ ก็ตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆจนณเวลานี้นะครับ สรุปแล้วบ่ได้นะครับก็คือ
บ่ง่วงติ
เอ่อง่วงง่วงก็เป็นเรื่องธรรมดาง่วงถามว่าง่วงบ่ง่วง อยากนอนบ่อยากนอนมาก
อืม
แต่ เพื่องาน เราก็ต้องทนทนเพื่องาน เพราะว่างานแบบนี้มันก็บ่มีทุกมื้อ เฮ็ดแล้วก็แล้วแต่ว่ามันก็มาเจอปัญหานะครับเพราะว่า งานทุกอย่างที่เราคาดไว้มันบ่แม่นว่าจะประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างเนาะ อันนี้ก็คือว่าบ่สำเร็จนะครับเป็นว่าบ่สำเร็จ ก็พากันคุมที่จริงมันก็บ่เฮ็ดยากปานนี้ ก็มาเฮ็ดไปก็หาจุดบกพร่อง วิเคราะห์กันไปว่าสาเหตุมันเป็นอะไรเพราะอะไร ซึ่งบ่เคยลงยากขนาดนี้จักเทื่อ
อืม
พากันคุ้มฮอดถึงสามโมงเช้านะครับผมพี่น้อง
เพิ่นก็อยู่นำฮอดสามโมงเช้าอะ
ไม่ไปไหนเลยเผลอๆบ่ลุกไปเหี่ยวซ้ำ
อืม
อีหลี สุดยอด
อืม
นี่แหละคือคนคนทำงานด้านนี้นะครับ ก็คงจะมีหลายๆคนที่เป็นคือผม ผมเคยบ่นอนอยู่สองมื้อสองคืนนะครับในในการที่ว่าคุม เฮ็ดให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้เนี่ย
อืม
บ่นอนเลย นอนไม่หลับ งานบ่สำเร็จนี่คือมัน บ่สบายใจ
เพราะว่าฝนตกแบบนี้มืดมื้อแล้วล่ะ
เบิดมื้อยุ่งสิเบิดมื้อ
อืม
เมื่อคืนผมได้หยังนะครับลงโปรแกรมบ่สำเร็จ แต่ผมได้นะครับผมได้ผมได้เยอะมากผมได้หลายหลายครับ สิ่งที่เหนือ จากคำว่าได้ในเรื่องงาน คือผมได้มิตรภาพได้เพื่อนที่แสนดีได้มิตรภาพ นะครับ ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ผู้ที่ตั้งใจเฮ็ดให้ก็บ่ได้ตั้งใจหวังว่าจะเอาเงินแม้แต่บาทเดียว เฮ็ดให้ด้วยใจนะครับนี่คือเฮาเอาใจแลกกันอีหลีนะครับผมก็เลย บ่กล้าที่จะ อ่าหนีจากเพิ่นมานอน ธรรมดาผมปล่อยเพิ่นเฮ็ดแล้วผมนอนถ่าเลยก็ได้แต่ว่าผมมานอนคือกันนะครับ อยู่นำกันวิดีโอคอลนำกันจนฮอดสามโมงเช้ามับจนแบตเบิด
เบิ่งตาดู
<laughs> ฮะว่า
ตาดำหมด
ตาแดงบ่ ตาช้ำเลยวะ
ตาหรือว่าขอบตา
ขอบตาดำหมด
ขอบตาดำ <laughs> ขอบตาบ่ได้นอน
ทำไมคุณไม่พูดให้มันดี
เว้าบ่ถูก
นอน นอนจักชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดงานได้แล้วครับ หมอแค้นกับ ตีสามยังเห็นอ่อนเฟียดอยู่เมื่อคืน
อืม เฮ็ดงานยามกลางคืน
แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ส่งงานมา
เอาอีกบ่คะ พอ ย้านอ้วน
คน
หมอแค้นเมื่อคืนใส่ใส่แค้นใส่พิณ ใส่โหวตให้ ตีสามตีสามกว่ายังอ่อนเฟดเขียวมองๆอยู่
อืม
<laughs> ก็มีบ่กี่คน
อ่ะคิดคิดซะ
คุณอุทัยนะครับผมขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์มาแสดงความเป็นห่วงนะครับ
อืม
ค่าเท่าเดี๋ยวนี้ละตั้งแต่เมื่อคืนนี่ละนะครับเอา
อืม
ตอนนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน
แม่น
กินข้าว กินข้าวกับน้าสาวนะครับผม <laughs> แซ่บแซ่บ ฝีมือเอื้อยนะครับฝีมือเอื้อยเฮ็ดสู่กิน นะครับ เมื่อนี้มอบให้ สาวมินตานะครับ ยกยอดให้สาวมินตาในการทำอาหารวันนี้ต้มสำปิต้มสมปูสมปุย
ต้มสามินตาต้มสามินตาเลยบัดนี้
ต้ม
อืม
ต้มสาวมินตา
แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บนะครับ
อืม
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ผมทั้งสามคนคงขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ ใส่น้องเมียผม
ปิด
เฮ็ดเฮ็ดอะไรก็
แขนเงาๆ
กด
อันนี้ว่ะ แม่นบ่
อืม
อ่า